Duck Detective
I wasn't.
Ghost Glamping เปิดให้บริการในสโตร์ไทยแล้ว
What if she wasn't? I needed to.
Duck Detective Ghost Glamping เกมนี้เล่าเรื่องของนักสืบเป็ดผู้หดหู่ และเพิ่งหย่าร้างที่
Royalty payments, the appreciate.
ต้องเข้าไปพัวพันกับคดีปริศนา ซึ่งไม่มีการฆาตกรรมแต่เต็มไปด้วยผู้ต้องสงสัย
One.
ที่มีความลับมากมาย
Ridiculous.
คุณจะได้ สัมภาษณ์ตัวละครตรวจสอบหลักฐาน
No more
และใช้การเติมคำในช่องว่างเพื่อค่อยๆไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ภายใต้บ่อน้ำแห่งอาชญากรรมอันขุ่นมัวพร้อมเสียงพากย์ที่ช่วยเพิ่มชีวิตชีวาให้ทุกตัวละคร ทั้งหมดนี้ถูกนำเสนอในรูปแบบเกมสืบสวน สบายๆเล่นจบภายใน 2-3 ชั่วโมง และยังเป็นภาคต่อจากเกมยอดนิยม นักสืบเป็ด
I should probably
ซาลามี่ลับ โดยมีบรรยากาศตลกร้ายผสมลึกลับ เช่นการโยนขนมปังใส่ปากเทพีแห่งความยุติธรรม เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบแปลกประหลาดที่ทำให้การผจญภัยครั้งนี้ทั้งขบขัน และน่าติดตาม
Receipt. See, I'm not that here. I hope she appreciates.